สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา มัด ยางใส่ง่าม ห่วงให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็ยางใส่ห่วงนะ แบบนี้นะครับ ดูโค้งของยางนะครับ ยางจะโค้งออกด้านนอกนะครับ เอ็นยืดนะครับ ก่อนที่มัดยืดเอ็นก่อนนะครับ ยืดเอ็น ให้ยานก่อนนะครับ จะได้ไม่เปลืองนะครับ ยืดเอ็นให้ยาน แล้วก็มัด เวลามัดเราจะพันที่เดียวนะครับ สาม สี่ ดึงให้ตึงนะครับ ห้า หกรอบนะครับ โอเค เส้นแรกเรียบร้อยนะครับ เส้นที่สองครับ เช็คเหมือนเดิมนะครับ ให้ยางโค้งออกด้านนอกนะครับ เอ็นยืดนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อยครับ เราก็จะตัดส่วนเกินมันออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาด้านหลังมาชนกันนะครับ นี่นะครับ มันจะตัดทีเดียวเท่ากันเลย เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ พอเรามัดยางเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาขีดวัดระยะนะครับ การวัดระยะ การขีดยางนะครับ เราให้หงายด้านปมมันขึ้นนะครับ ปมห่วงนะครับ หงายด้านปมขึ้น เสร็จแล้วนะครับ บีบหัวมาชนกันนะครับ บีบหัวมาชนกันแล้วเราจัดยางให้ยางแนบกับพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเวลาใส่ยางจะตรงนะครับ แนบกับพื้นปุ๊บ เราต้องการกี่เซนครับ ผมจะใส่ที่ 14 เซนนะครับ เผื่อลูกปืนไป 14.5 นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นขีดใช่ไหมครับ ผมขีดไว้2เส้นนะครับ เส้นบนคือ 14 เซนนะครับ เส้นล่างคือ 14.5 ที่เราจะใส่ลูกปืนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ วิธีเอายางใส่เข้าไปในรูห่วงนะครับ ใช้สาย PE นะครับ ทำแบบนี้นะครับ สอดขึ้นข้างบนนะครับ รูจะเป็นรู 4 มิลนะครับ สอดขึ้นมาข้างบนนะครับ เอาด้านโหนกขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ถ้าด้านโหนกขึ้นด้านบน ตัวยางก็ ตัวปมก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เอายางเข้าไปในสาย PE แบบนี้นะครับ ให้ปลายสายเหลือไว้ประมาณ 1 เซนนะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปเลยครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะ ง่ายมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ข้างต่อไปครับ ยางใส่นะครับ เหลือไว้ประมาณ 1 เซนนะครับ แล้วดึงครับ มันก็จะเข้ามาแบบนี้นะ เรียบร้อยนะครับ การจัดยางนะครับ จัดให้ขีดอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ขีดจะอยู่ด้านในนะครับ ด้านข้างนะครับ ที่ผมไม่ปาดด้านข้างเพราะว่าเวลาเราจับเนี่ย มันจะเจ็บมือครับ เวลาเราจับยิงเนี่ย มันเจ็บมือ ผมก็เลยไว้ด้านในเอานะครับ จัดองศายางให้ดีนะครับ พอจัดดีปุ๊บ ยางก็จะขึ้นรูปสวยเลยนะครับ นี่ครับ ให้ขีดอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ยางขึ้นรูปสวยเป๊ะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะตัด ดึงมานิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะ ตัดประมาณครึ่งเซนนะครับ ใช้คีมถ่าง ใส่เข้าไปนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ยัดลูกปืนครับ นะลูกปืนแบบนี้นะครับ เราใช้อะไรก็ได้ดันเข้าไปครับ ดันให้อยู่ที่เส้นพอดีนะครับ เลยเส้นเข้าไปนะครับครับ แล้วก็ดึงคีมออก ลูกปืนก็จะอยู่ บนทับเส้นพอดีนะครับ ต่อไปเรามาใส่ข้างหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับตัดประมาณครึ่งเซนนะ เสร็จแล้วก็ คีมถ่างยัดเข้าไป ใส่ลูกปืนนะครับ เรียบร้อยครับ นะตรงเส้นเป๊ะนะครับ ปุ๊บนะครับ เราก็จัดให้ ที่เราขีดเส้นเนี่ยอยู่ด้านใน ค่อยๆดึงขึ้นไปนะครับทีละข้าง ตอนนี้อยู่ด้านในนะครับดึงขึ้นไปตรงๆนะครับอย่าให้มันเบี้ยวนะครับ ปึ๊กมันก็จะล็อกด้านในนะครับ เหมือนกันนะครับข้างนี้ก็ จัดยางให้ตรงนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นไปนะครับ แล้วลูกปืนก็จะล็อกอยู่ด้านในเรียบร้อยครับ วิธีการเอาออกนะครับก็ ตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดปุ๊บก็หา อะไรแหลมๆดันออกมาครับแค่นั้นเองครับ เวลาจะเปลี่ยนยางใหม่นะครับ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ